นี่เรามาถึงโรงแรม Fairfield Sheboygan นะครับ เป็นโรงแรมที่อยู่ในเครือ Marriott เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน อากาศตอนนี้อยู่ประมาณลบหนึ่งองศา แต่คุณพ่อเอ๋คิดว่าไม่หนาวเลย เย็นสบายซะอีกชอบมาก โอ้เยี่ยมเลยฮะ นี่ประตูที่จะเป็นประตูสองชั้นนะครับ เข้ามาด้านซ้ายจะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ แล้วก็จะมีมุมขนมเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้ มีส่วนส่วนของนั่งเล่นนะฮะ มีโต๊ะ มีโซฟาให้นั่งเล่น จะเป็นในส่วนของร้านอาหาร breakfast นะครับ โอ้จะได้สวยงาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาแล้วเดี๋ยวเข้ามาถ่ายกันดีกว่า เดี๋ยวพาคุณพ่อพาไปดูยิมแป๊บนึง นี่ครับฟิตเนสอยู่ฝั่งนี้
ภายในฟิตเนสนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้เลือกเล่นทั้งลู่วิ่ง แล้วก็ air walk นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี weight ให้ยกด้วย บรรยากาศที่นี่เยี่ยมมาก มีน้ำให้ดื่มด้วยครับ
เราก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำพาไปดูสระว่ายน้ำดู นี่ฮะสระว่ายน้ำสูงสี่ฟุตครับเออประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร โอ้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เลย ลึกสุดก็คือ หนึ่งจุดสี่ ครับ
ไปเราเดินเข้าไปบริเวณทางเดินไปที่ห้องนอนของเรานะคะ ห้อง สองศูนย์สองแปด ครับ เดี๋ยวคุณพ่อเอหากุญแจแป๊บหนึ่ง ที่นี่ใช้คีย์การ์ดในการเปิดห้องนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันว่าห้องของเราสวยงามขนาดไหนครับ
ห้องนอนเตียงใหญ่ครับ
โอ้ยมีดาวไลท์ด้วยเหรอ
อันนี้ก็โอเคแล้วมีฮีเตอร์ไปได้
มีห้องเด็กไหมมีมินิบาร์ไหมไม่มีมินิบาร์
มีมีที่รีดผ้าเออเสื้อผ้ารก
หาเลยมาเว็บได้นะเนี่ย
อืมไปซื้ออาหารเวฟได้นี่ห้องน้ำนะเฮ้ยมีอ่างมีอ่าง
มีอ่างแช่ด้วย
เออชิลเลย
โอ้โหจังหวะมีไวไฟ
อืมอรุณสวัสดิ์ครับอ่าวันนี้เป็นวันเสาร์อ่าเช้าวันเสาร์เนาะมึนๆเดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวกันอาหารเช้าที่นี่เหมือนเดิมทุกวันเลยมีเปลี่ยนแปลงก็แค่ไข่อย่างเดียวนิดๆหน่อยๆ
อย่างที่ว่านะฮะพ่อเอ๋มานอนพักที่นี่อยู่สองอาทิตย์ อาหารเช้านี่เหมือนกันหมดเลยทุกวัน ก็กินกันจนเลี่ยนไปเลยก็บางมื้อก็ต้องทานมาม่ากันนะฮะแต่ว่าอาหารเขาก็อร่อยใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าอาหารเป็นยังไงกันบ้าง
มาก็โอ้เด็กเยอะมากครับ เดี๋ยวเขามาทำกิจกรรมอะไรกันเยอะ
วันนี้ก็มีไข่ต้ม ถ้ามีพริกกับเกลือก็ดีไปเลยด้วยเนี่ย
อันชื่ออะไรพี่
ชีสซาลซ่าชีส
ซอซ่า
ไม่ใช่ซาลซ่าต้องอันนี้ อันนี้ชีสอะไร ซาลซ่าคืออันนี้
คืออะไรซอสมะเขือเทศเหรอพี่
เออเป็นซอสซอสเม็กซิกัน นี่ breakfast salad อันนี้ก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ วอฟเฟิลเนี่ย
อันนี้วาฟเฟิลอ่ะอันนี้ egg white อะไรเนี่ย
Egg with fritta
White เนี่ยพี่
ใช่ป่ะ
White fritta
แล้วก็อันนี้ไข่คนกับเบคอน ฝั่งนี้เป็นซีเรียลครับซีเรียลของเด็ก น่ารักน่ารักกลมๆแล้วก็เป็นซีเรียลแผ่น ใส่ raisin อันนี้ก็ top up บนซีเรียลอีกทีหนึ่งเป็นตัว top up ซีเรียล นี่ของในตู้เย็นนะฮะมีโยเกิร์ต มีนมสด แล้วก็มีพวกแฮม ครัวซอง น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลครับ นี่ก็มัฟฟิน โดนัทขนมปัง มีแอปเปิ้ลลูกแพร แล้วก็มี decaf มี hot water มี bowl
ในที่สุดเราก็เห็นหิมะตกครับ หิมะตกครับ เห็นไหมบนพื้นขาวๆเต็มเลย โอ้ น่าจะตกเยอะ เดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้จะลงมาดูอีกรอบหนึ่ง
แล้ว ตกไปแล้วหิมะตกแล้ว
นี่นะ อยู่บนรถใครก็ไม่รู้นี่ ขาวจั๊วเลย
เฮ้ย คนละเรื่องกับน้ำแข็งวันนั้นเลย
อันนี้มันน้ำแข็งใสเลยนะ
ใสใหม่เลย คนละเรื่องกับน้ำแข็งวันนั้นเลยวันนั้นแซะน้ำแข็ง
ได้เห็นหิมะหน่อยนึงละ ดีใจดีใจ ลองดูก่อนว่ามันจะตกหนักกว่านี้หรือเปล่า
นี่ครับเรายังตื่นเต้นกันอยู่เราดูจากห้องนอนของเรานะหิมะเต็มลานจอดรถเลยนะครับขาวจั๊วะไปหมดเลย บรรยากาศดีมากตื่นเช้าเดี๋ยวขึ้นมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาครับอย่างที่เห็นนี่หิมะลงเต็มรถเลยนะครับ รถหลายๆคันก็ เต็มไปด้วยหิมะโดยเฉพาะรถเราเนี่ยหน้ากระจกข้างหน้านี่เต็มไปหมดเลย จะจะเห็นบนทางรถวิ่งของโรงแรมนะเขามีการกวาดหิมะไปเพื่ออำนวยความสะดวกไว้ แล้วนะฮะ เราจะเจอหิมะอย่างนี้ไปอีกประมาณวันสองวันนะนะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าโหสภาพ รถเราจะออกไปจากที่จอดรถกันได้ไหมเนี่ย อ่ะมาดูรอบๆกันอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขาทำ อ่าหมูปิ้งเป็นบาร์บีคิวนะฮะ นั่งไม่ไหวหนาวมาก อ่าตอนนี้ครับเจ๋งเพื่อนร่วมเดินทางของเราก็กำลังกวาดหิมะ อันนี้จะมีอุปกรณ์กวาดหิมะอยู่ในรถเลย ตอนแรกเราขึ้นมาเราก็งงๆว่ามันคืออะไร คล้ายๆที่ขัดรองเท้า พอมาดูเจอหิมะจริงๆ ก็ลอง search ไป search มาว่าเขาทำไงกับหิมะบนรถ อ่าเขาบอกต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็เลยอ่านึกขึ้นได้ว่ามีเนาะอยู่บนรถก็เลย เอามาลองกวาดหิมะออก ก็จะมีขน เป็น เป็นขนฝั่งหนึ่งนะไว้กวาด แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นยางไว้สำหรับขูดหิมะออก ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะได้ออกจากโรงแรม เพราะเราต้องกวาดหิมะตรงนี้ออก ไม่งั้นไปไหนไม่รอดเลยจริงๆ นะตอนนี้เจ๋งก็รับหน้าที่เป็น คนกวาดหิมะบนรถเลย เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันต่อไปนะ จะมีคลิปหนึ่งที่พ่อเอ๋จะพาไปดู เมืองที่เต็มไปด้วยหิมะของ Sheboygan ครั้งนี้นะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศของวันเดินทางกลับนะครับ หิมะหายไปหมดแล้ว อันนี้มันบริเวณด้านหน้านะครับ มีที่จอดรถสำหรับรถไฟฟ้าด้วย และนี่คือด้านหน้าของทางโรงแรม Fairfield by Marriott นะครับ เป็นไงบ้างสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูรอบๆภายในตัว ล็อบบี้ครั้งหนึ่งละกันก่อนที่เราจะเดินทางกลับ ได้เข้ามานะฮะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปคือเข้ามาเราจะเป็นที่นั่งบรรยากาศนั่งสามารถมานั่งดูทีวงทีวีตอนเย็นอะไรได้สบายๆ แล้วก็ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวของ reception ครับ แล้วก็จะมีมุมขายขนมอร่อยอร่อย และด้านขวาตรงนั้นก็จะเป็นมุมสำหรับทานอาหาร breakfast นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JanyGoRound ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพ่อเอ๋พาไปเที่ยวอเมริกาต่อ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม